สวัสดีค่ะ วันนี้ได้โอกาสจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำหมักไล่แมลง สูตรอาจารย์ตุ สุรศักดิ์สุรินทร์ธรรมจากสวนเกษตรเพชรแพรวานะคะ น้ำหมักสูตรนี้นอกจากจะไล่แมลงแล้วยังสามารถบำรุงพืช เป็นฮอร์โมนพืชไปในตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูผลของการที่เราไม่ได้ฉีดน้ำหมักไล่แมลงนะคะ นี่ค่ะ โดนเพลี้ยไฟลายแดง ตั้งแต่ผลเขายังเล็กๆนะคะ ก็จะมีสภาพประมาณนี้เนาะ ทุกลูกเลยนะคะ ทุกลูกเลย เจอเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งต้น มาแอบชมลำไยหน่อย โตไวๆนะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ น้ำหมักไล่แมลง และฮอร์โมนบำรุงพืช 2 in 1 นะคะ สูตรอาจารย์ตุสุรศักดิ์สุรินทร์ธรรมจากสวนเกษตรเพชรแพรวาค่ะ วัตถุดิบนะคะ ยาเส้น 1.5 ถึง 2 ขีดค่ะ น้ำส้มสายชู 5% นะคะ 1 ขวด 750 มิลลิลิตรค่ะ ที่เราเทอยู่นี่ 700 มิลลิลิตรนะคะ ก็จะเทเพิ่มอีกค่ะ เหล้าขาว 1 ขวดค่ะ กะปิ 1 กระปุก ผงชูรส 150 กรัมค่ะ นี่ซอง 80 กรัมนะคะ ก็จะใส่เกือบ2 ซอง 2 ซองก็น่าจะได้เนาะ แล้วก็เครื่องดื่มบำรุงกำลัง6ขวดนะคะ ต้องเป็น ฉลากแล้วก็ ฝาแบบนี้นะคะ อาจารย์ตุบอกว่าถึงจะ ได้ผลเต็มที่นะคะ ท่านทดลองมาแล้วกับ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็พริก แล้วก็พืชหลายอย่างนะคะ ส่วนผสมทั้งหมด ผสมให้เข้ากันแล้วหมักเอาไว้2คืนอย่างน้อย2คืนนะคะ ครบ2คืนแล้ว ก็ วิธีใช้นะคะ อัตราการใช้ก็1ขวดครึ่งถึง2ขวด ของเครื่องดื่มนะคะ ผสมน้ำ20 ลิตร ถ้าพืชมีเพลี้ยแป้งก็ให้ผสมน้ำยาล้างจาน5ช้อนแทนสารจับใบ ประโยชน์ของน้ำหมักสูตรนี้นะคะ ฉีดหนอนไม่ตายแต่ไปทำลายระบบประสาทของหนอน ควบคุมการลอกคราบของหนอน ไล่พวกแมลงมีปีกเต่าทอง แมลงงวงช้างเพลี้ยแป้ง ช่วยให้พืช เขียวเร็วฟื้นตัวเร็วแตกใบเร็วออกดอกเร็วลำเลียงธาตุอาหารจากใบไปสู่รากได้เร็วนะคะ ทำให้รากแตกเร็วนะคะฉีดได้ทุกพืชขณะแตกใบอ่อน ออกดอกหรือติดผลอ่อนนะคะ เก็บในที่ร่มได้นาน6เดือนนะคะ เราทำเสร็จแล้วครบ2วัน2คืนนะคะ เดี๋ยวจะไปฉีด ดูผลท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามให้กำลังใจตลอดมานะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กระเช้านี้มอบให้เพื่อนๆนะคะ เงาะของเราปีนี้ก็ยังไม่ได้ฉีด น้ำหมักไล่แมลงสักครั้งเลยนะคะ ดีเลยนะ เป็นการทดสอบเลยค่ะ ดูสภาพ ได้ทดสอบ ประสิทธิภาพของน้ำหมักไล่แมลงสูตรนี้เลยนะคะ ดูพวงนี้ใกล้ๆสิ แล้วที่เห็นสีน้ำตาลนี่ค่ะ กิ่งนี้นะคะนี่ ครึ่งกิ่งเลยค่ะ ไม่ทราบว่าโดนอะไรเนาะ เนี่ย ก็คงเป็นหนอนแหละ นี่ค่ะ หายไปครึ่งเลยนะคะนี่ ไปครึ่งกิ่งเลย เป็นรูเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเอากิ่งนี้ไปทำลายทิ้งนะคะ นี่เป็นไม้หอมกฤษณานะคะนี่ เหลืออยู่ไม่กี่ต้นค่ะ เดี๋ยวออกไปนอกทรงพุ่มเงาะแป๊บหนึ่ง โอ้ยดู เต็มเลย เต็มเลย เต็มเลยเนี่ย กฤษณา เหลือไม่กี่ต้นนะคะนี่ อยู่กับต้นเงาะเลยค่ะ ฉีดแล้วนะจ๊ะ มะเขือก็โดนไปหลายยอดนะคะ หลายต้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ชม เดี๋ยวเขาฉีดแล้วจะให้ชมนะคะ เห็นไหมคะนี่ นี่ค่ะ ยอดก็จะเหี่ยวเลยนะคะ ถ้าไม่มียอดอย่างนี้อีกนี่ ก็ประสิทธิภาพเยี่ยมเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะมาเด็ดทิ้งเนาะ บางต้นนี่เจอทั้งต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปทั้งต้นเลยค่ะ ต้นนี้นี่ ทั้งต้นทั้งผลเลย เหี่ยวหมดเลยนะคะนี่ ต้นนี้นี่ผักหวานป่า2 ปีนะคะ ปลูกหลุมเดียวกันเพาะเมล็ดแครใส่ด้วยนะคะ แครเป็นพี่เลี้ยงเนาะ พอโตมาต้นก็ติดกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอเด็ดยอดที่เขาโดน หนอนโดนแมลงชัยก่อนนะคะ เดี๋ยวมาฉีดซ้ำนะคะ มะเขือนี่ มะเขือไม่มียอดไหนเหี่ยวเฉาเพิ่มนะคะ แต่กิ่งนี้นี่ตั้งใจเอาไว้นะคะนี่ อยากรู้ว่าในรูนี้จะมีตัวเขาอยู่ไหมนะคะ แต่ยอดนี้ ก็ไม่เฉาค่ะ แสดงว่าไม่มีตัวอยู่แล้วเนาะ แต่ยังไงก็ขอฉีดซ้ำนะจ๊ะ ฉีดมะเขือครั้งที่สองแล้วนะคะ ฉีดรอบสองนะคะ ห่างจากรอบแรก5 วันค่ะ หลังจากฉีดรอบสองนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เพลี้ยแห้งไปแล้วค่ะ ไม่เห็นน้ำที่เป็นเมือกๆนะคะนี่ แห้งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แห้งไปแล้วจ้า เพราะฉะนั้นสรุปได้แล้วนะคะว่าเราจะต้องฉีดอย่างน้อย2ครั้งนะ ห่างกันครั้งละ 5-7 วันเนาะเพื่อความมั่นใจเราจะฉีด3รอบนะคะสวนเราได้ข้อสรุปแล้วค่ะ นี่นะคะแห้งไปแล้วนะคะนี่รอบสองก็แห้งแล้วค่ะออกไปนอกทรงพุ่มกันขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามให้กำลังใจสม่ำเสมอตลอดมานะคะ เดี๋ยวว่างๆ เงาะสุกแล้ว เงาะได้เก็บแล้วมาชิมด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะนี่คือต้นตะเคราะห์นะคะ100 กว่าปีแล้วค่ะ เป็นไม้เก่าแก่ที่อยู่คู่กับสวนนี้นะคะ ให้ผลดกทุกปีเลยค่ะ แล้วเขาไม่ฝาดด้วยนะคะ เนื้อเยอะด้วย แต่ใกล้ๆก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดือนหน้าก็เก็บได้แล้วค่ะ เพื่อนคนไหนว่าง มาเก็บนะคะนี่ อีก1 เดือนเก็บได้แล้ว ชวนเพื่อนๆมาชิมลูกหว้ากันค่ะ สีสวยมากเลย ต้นนี้ไม่ฝาดนะคะ หอมหวานพอดีเลยค่ะ ช่วงนี้นกกับกระรอกก็เปรมปรีอีกแล้วจ้า มีอยู่2ต้นนะคะ ข้างบนน่ะดกมากเลยค่ะ เห็นเพื่อนๆเราแชร์เอาไว้เขาทำน้ำลูกหว้ากันนะคะ สีสวยคงหอมอร่อยมากเลย ยิ่งร้อนๆเนาะ ใส่น้ำแข็งเย็นๆดื่ม อร่อยแน่ๆเลยจ้า ฝากเพื่อนๆนะคะ